สวัสดีครับผมลุงทิศเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มาเกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวของหน้าของหนิงคมลิขิตนะครับนี่ก็มองเอ็ดหอมเอ็ดหอมเปตั้งแต่กี้แล้วครับหน้าเพิ่นนะครับก็มื้อนี้ก็ได้มาเกี่ยวข้าวข้าวกันเนาะครับเนาะเพราะว่ารถเกี่ยวเพิ่นกลางเว้นก็บ่ค่อยว่างนะครับก็ได้คิวเป็นคิวกลางคืนมันดอก
ต่อไปแห่งสิบ่มีฮอดอยู่ในทะเบียน
เออเป็นคิวกลางคืนคิว คิวยามไหนก็บ่เป็นหยังนะครับ
แล้ว เขาประทับตาตาย
คิวยามไหนก็บ่เป็นหยังว่าแต่เพิ่นมาเกี่ยวให้นะครับว่าแต่เพิ่นมาเกี่ยวให้
เออเขาประทับตาตาย
เพราะว่าเพิ่นก็ เกี่ยวเบิดมือเบิดคืนมันเถอะรถเกี่ยวแต่ละคันแถวบ้านแถวบ้านผมนะแต่ละคันนี่แปลว่า ประมาณนี้ก็อาทิตย์หนึงนี่ครับแล้วเบิดเลยครับอีกอาทิตย์หนึงเดี๋ยวนี่ประมาณหมดถึงวันที่ยี่สิบนี่แล้วเบิดทุกคันเลยมันเถอะแถวๆนี่มันเถอะ ระยะเกี่ยวก็อยู่ยี่สิบกว่ามือนะครับ กับต่างคนต่างเหลี่ยงเนาะรถเกี่ยวก็ดีเนี่ยครับจังว่าเพิ่นเกี่ยวเบิดมือเบิดเคลื่อนนะครับ ไปครับไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ นะครับ นะครับรถไถติดวันถอยเยอนี่ เอารถอีสมมาลากนะครับมาแก้เข่า แต่ว่าติด นี่ครับเกี่ยวนี่ก็กำลัง เอารถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยว รถเกี่ยวแรงเท่าไหร่เนาะ อ๋อรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบนะครับนี่กำลัง เสียวมาลากนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนี้กำลังมาลากเนาะครับเนาะ นี่ครับก็สิลากขึ้นส่งได้กะจังเบิงเนาะครับเนาะ อู้จำหล่อเลยครับขึ้นได้บ่ครับนี่ อู้จำหล่อเลยครับนี่ ตายตายมันสิลากไปแนวใดนี่ อันตรายครับนี่ สงสัยอู้จำหล่อเลยครับนี่เห็นบ่ ตำทองเบิดเลยกัน นี่พ่วงมันครับ เอารถ อีสม มาแก้เข่าวันหนอ มาแก้เข่าเพราะว่าเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ นี่ครับเอาอีสมถ้อยกระสอบขึ้นเนาะครับเนาะ นะครับแต่ว่าติดนะครับเพราะว่ามันลม ครับขึ้นบ่ได้ครับเดี๋ยวนี้กำลังเอารถมาลากนะครับ รถมาลากเนาะ นี่ ก็เบิ่งว่ามันสิขึ้นได้บ่นะครับนี่ ก็เบิ่งว่ามันสิขึ้นได้บ่ นี่นะครับ นี่ครับกำลังที่นี่เนาะครับเนาะ
มันจะมามันมาโหดได้หรอ
ครับรถอีสม สี่เจ็ด ครับ แอล สี่เจ็ด นะครับ นี่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ กำลัง นี่ครับรถเกี่ยวเนาะครับเนาะรถเกี่ยวเข่า นี่ครับรถเกี่ยวเข่า ดี ซี เจ็ดสิบนะครับสีมาลาก ลากรถ อีสมติดลมนะครับติดลมแต่ว่า มันติดจำท้องเลยนะครับ ติดจำท้องเลยบ่ฮู้ว่า รถเกี่ยวนั่นสิลากขึ้นได้บ่นะครับ ผมย่านแต่ว่าลวดนี่ครับลวดสลิงย่านลวดมันขาดเนาะครับเนาะ เพราะว่า มันมีแต่รถอีสมมันก็สิคายอยู่เพราะมันมีเข่านำครับ มีพ่วงข้างหลังนำมันเนาะ พ่วงก็ เขาอยู่นี่ก็ประมาณ ประมาณตันหนึ่งครับ อยู่ใน รถนี่นะครับประมาณตันหนึ่งนี่ครับ นี่ครับเพราะว่าจำล้อเลยครับจำล้อเลย บ่ว่ามันสิลากไปได้บ่ สงสัยอยู่เนาะครับเนาะก็จัง
สามเจ้าเจ้าม้วนไปเลย
จังเบิ่ง
สามเจ้าม้วนไปเลย
นะครับจังเบิ่งว่ามันสิลากขึ้นบ่
ฮะ
นะครับ อุ้ย
เอาไปก่อนแล้ว
มันก็ไปบ่ได้แล้วนี่มันติดลมแห้งปานเนาะ แบบว่าจนต่ำเลยครับต่ำทั้งท้องมันเลยนะ นี่ครับอุ้ยตายตายตาย คันเพิ่น คันเพิ่นปลดพ่วงออก มันก็อาจจะจะจะไปได้ง่ายอยู่ แต่ว่าคันคาพ่วงนี่มันก็ยากยากแหน่จักหน่อยนะครับต่อเบิ่งครับนี่เดี๋ยวนี่ก็กำลังครับกำลังสิลากเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่กำลังสิลากนี่ครับ ไปไปไหนบ่ย่านผมย่านแต่ ย่านแต่สลิงนะครับขาดเนาะเพราะว่ารถมันติดลมจำล้อแห้งมันเนาะ นี่นะครับเนาะ ครับเบิ่งเบิ่งครับว่ามันสิตีงบ่นะครับ มันสิตีงบ่นะครับเนาะนี่ครับรถอีเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบนี่ครับมาลากอีสม ซี เจ็ดนะครับอ่าไปเลยครับนี่อ่าสิลากช่วงไหนเบิ่งว่ามันสิเขียนโตได้บ่ครับนี่ สิเขียนโตได้บ่ครับนี่ โอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวไปได้อีหลีครับนี่ไปได้อีหลีเนาะครับเนาะโอ้แห้งอีหลีครับนี่ อุ้ย แน่นอนอีหลีครับแต่คันรถสมตัวรถสมนี่ผมว่าไปบ่ได้ครับนี่ นี่ครับ นี่ โอ้เขียนโตขึ้นได้อีหลีครับนี่ นี่ครับนี่
โอ้มันอยู่มันอยู่
นี่ครับ
ลงลงเอาเอาเพื่อนออกก็ได้เพื่อนหลังรอหลังรอหลัง
อ๋อมัน แปลว่ามันอยู่เพียงออกไปนะครับนี่ โอ้ติงได้อีหลีครับ ผมว่ามันสิขึ้นบ่ได้เพราะว่ามัน จำล้อแห้งนะครับ จำล้อแห้ง โอ้ยผมบ่คิดว่ามันสิขึ้นได้ครับนี่ เสียกจาก สลิงจากยาวไปหน่อยบ่จักครับนี่สังเกตเบิ่ง เพราะว่า คันยาวหลายก็ นี่นี่ครับ ดี ซี เจ็ดสิบนะครับรถเกี่ยวนะครับเนาะนี่ รถเกี่ยวโอ้มันเป็นตีนตะขาบนะครับเป็นตีนตะขาบมันจะแห้งกว่ามันจะบ่ค่อยลมลงคือแบบว่านี่เนาะครับเนาะ โอ้ยตายตายตาย
ไปมาอีกตาม
แน่นอนอีหลีครับแน่นอนอีหลีติงได้อีหลีครับขึ้นได้ ขึ้นได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ค่าลมอยู่ครับเพราะว่ามันก็ ลมมาทางหน้าแต่ว่าออกเขียนโตออกนะครับเขียนโตออกได้แล้วนะครับแต่ว่าคิดว่าคือสิบ่มีปัญหาหรอกคิดว่า เนี่ยครับคิดว่าสิบ่มีปัญหา ใส่สลิงสองเส้นนะครับ สลิงสองเส้น เพราะว่าเส้นเดียวนี่ เส้นเดียวนี่คิดว่ามันสิขาดนะครับ นี่ครับกำลังเอาเท้าทางมันนู่นเถอะ ครับเพิ่นกำลังเอาเท้าทางมัน ครับ นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนทางใหม่นะครับเปลี่ยนทางใหม่เพราะว่านี่ครับทางขึ้นมันนี่อยู่ช่องนี่พอดี ที่เพิ่นอันนี้กันแท้ลงมานะครับ นี่มันเป็นอยากดินท่ามดินโพนแหน่อย่างน้อยนะครับมันอยากลมมันเนาะ มันลมแห้ง แบบว่ามันดึงเพียงอยู่เพียงเข้ามาเนาะครับเนาะ เอ้ย ตายตายมันลมแห้งมันเรียกหายนะเป็นมันเป็นดินโพนดินท่ามนะครับ เพราะว่าดินกับบ่ทันแห้งวันไหน เพราะว่าพื้นมันบ่มีหินนะครับแถวนี้ลมมันลมลงไปเรื่อยนะครับ นี่ครับต้องเอา รถเกี่ยวมาลากกันรถอีสมมือกันนี่บ่ได้ครับติดเอามาสามคันก็ต้องติดสามคันมันต่อ นี่ครับต้องเป็นรถเกี่ยวนะครับเอามาลากดึงขึ้นยังสิขึ้นได้นะ นี่ครับ ตกมันลมนี่โอ้ยบักเลิกเลยครับนี่ บักเลิกเลยโอ้ย ตายตายตาย <coughs> นะครับเนาะเขาอยู่นี่ก็ประมาณตันกว่าครับ สี่สิบกว่าสอบ แต่ว่าคัน แต่คันโพสพ่วงออกนี่มันก็ขึ้นแบบง่ายๆตัวนี้มันก็ขึ้นได้ครับเพราะว่ามันเปลี่ยนโตออกได้แล้วนะครับ เปลี่ยนโตออกได้แล้วเนาะครับเนาะ นะครับครับเดี๋ยวนี้ก็กำลัง กำลังที่ดึงต่อไปอีกเนาะครับเนาะนี่ครับ อ้าวเปลี่ยนโตไว้เนาะขึ้นไปง่ายๆเลยครับนี่ แต่ว่าไปบ่ยาวนะครับเนาะนี่อ้าว นี่ครับรถเกี่ยวนะครับตอน ดี ซี เจ็ดสิบนี่นะครับลากอีสมนะครับเพราะว่าเขาอยู่นี่ประมาณตันกว่าครับ ตันกว่าก็เอาอีสมคือกันนี่คิดว่าขึ้นบ่ได้แน่นอนนะครับ เอามาสองขั้นสามขั้นก็ต้องติดเบิดตั้งสองขั้นสามขั้นนี่ครับ โอ้ลมแห้งครับลมแห้งโอ้ยตายตายตาย โอ้ย สิเกี่ยวกังเว้นก็เกี่ยวบ่ได้ครับเพราะว่าเพราะว่ารถเกี่ยวมันติดคิววันถอนานี่ โอ้ย แน่นอนอีหลีครับแน่นอนอีหลีถูกแล้วครับ ไปของน้องเลยครับไปของน้องเลย โอ้ย นี่ครับเพราะว่า เอ๊ะ บ่ทันเบิดบ่ นี่ครับเจ้าของเขาเพิ่นแม่ป่าเนาะครับเนาะ แม่ป่าหนูแดงบ้านทองคำบ้านเนาะ อ่า
เอาไปเอาไปหา
โอ้ยรถขึ้นบ่ได้แล้วก็แปลว่าเจะของเขาเพิ่นนะครับบ่ไปเลยครับนั่งเผาอยู่เหมือนๆเนาะผมย่างมาเจ็บโค้มเพิ่นมันหอว่างั้น
มันอยู่รถขวางพอดี
เออ โอ้ขึ้นได้สบายเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันเอารถสวมคือกันนี่รับรองว่าขึ้นบ่ได้แน่นอนนะ นี่ครับ เหมือนครับขึ้นแล้ว สบายแล้วครับขึ้นแล้วกันเป็นเอารถแบบเดียวกันมาลากนี่ จังได้ก็ขึ้นบ่ได้นะ ไป นี่ครับลากรถอีสมขึ้นแล้วก็นี่ครับมากินรุ่นหมู่มันเนาะนี่ครับโซเฟอร์เสียสีส้มๆนี่เนาะโซเฟอร์รถเกี่ยวเพิ่นมันเนาะคือเนาะครับก็ลูกหลานนี่ล่ะ นี่ครับตัวนี้ก็น้าบ่าวเพิ่นนี่เสียเขียวๆ นี่ครับเจ้าของหน้าเพิ่นเพิ่นใหญ่วิเชียรเนาะครับเนาะ นี่ครับเพิ่นก็ได้มากินรุ่นหมู่เพราะว่าก็ไปลากรถเกี่ยวนะครับลากอันเอารถเกี่ยวไปลากรถที่สมเพราะว่าติดลมนะครับติดลมเพราะว่าเขาอยู่ในหันครับ ในเล่าวตันกว่าๆนะครับคันแม่นเอาอีสมคือกัน ก็ลากบ่ขึ้นเนาะครับ รับรองว่าบ่ขึ้นแน่นอนเพราะว่ามันติดจำล้อเลยตัวพ่วงหลังก็เขาเต็มรถพ่วงเนาะเต็มรถ จำล้อเลยไถจนอันนี้วันเถอะ ผมตั้งแต่เอารถเกี่ยวไปลากผมก็คิดว่า คิดว่ามันสิบ่ขึ้นนะคิดว่าสลิงสิขาดก่อนนะคิดว่าในใจเพราะว่ามันติดลมแห้งเนาะก็ มันก็สามารถขึ้นจนได้นะครับนี่ครับอาหารมันก็ดีโอ้แดงยิ่งคืงเลยครับ <laughs> อาหารเพิ่นอู้แน่นอนนี่นี่ครับซอยแซ่เนาะลาบงัวเออนี่ครับอาหารเพิ่นไปกินรุ่นหมู่บางหันครับเต็มแล้วครับ
บ่ปานใดดอก
บางหันเต็มเลยเพราะว่าเพิ่นมาหลังกินที่หลังเนาะครับเนาะเนี่ยครับไป
คุณหมอว่าให้เน้นผักว่า
<laughs> ไปเบิ่งทั้งรุมเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวกันเนาะครับเนาะไปครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็กำลัง ถ้อยเข่าขึ้นไปครับกำลังถ้อยเข่าขึ้นไปเนาะครับเนาะนี่ครับ เอิ่มรถแตกๆวันดอก รถ สมบ่ได้ครับติดครับ ติดบ่ทนเอารถเกี่ยวลากนี่เอาแตกๆนะครับ แตกๆลากเนาะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังลากนี่เต็มรถเลยครับนี่ นี่บรรทุกได้หลายกันครับแตกๆแต่ว่า บ่ให้มันลงกันหน้าเอานะครับ ลงกันหน้ามาได้เนาะครับเนาะ เพราะว่า คันลงกันหน้าน่ะติดครับ ติดคันใส่ตะขาบบ่เป็นหยังนะครับล้อเหล็กบ่เป็นหยัง นะครับ นี่ครับเต็มเลยเต็มรถเลยครับนี่ประมาณตันหนึ่งครับ รถแตกๆเนาะแต่ละเที่ยว แต่ละเที่ยวประมาณตันหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับเกี่ยวนี่ก็ได้เกี่ยวแล้วสองงานใหญ่แล้วครับ ยังอีกงานหนึ่งของหนิงพรหมลิขิตเนาะครับเนาะอีกงานหนึ่งวันเนาะเกี่ยวนี่เกี่ยวคือว่าเกี่ยวได้สองงานหนึ่งสองงานแล้วนะครับ สองงานใหญ่ยังอีกอยู่งานหนึ่งก็แล้วเบิดวันเนาะก็ยังอยู่ฟังอันนี้ของพ่อแม่เพิ่นนะครับ ยังอยู่ฟังทั้งเงิน ขวามือวันเนาะนี่แหละครับเนาะ
รถมันก็แล่นมาหีมาหีมันก็มาลงหีแล้วเขา
ก็เพิ่นก็ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลัง สิลงงานสุดท้ายแล้วของหมิงเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ
มันสิถอยไปอยู่
แต่ว่างานนี่ก็อู้เขาก็งามของเพิ่นอยู่วันดอกครับงานนี่งานสุดท้ายเขางามของเพิ่นอยู่ ครับผมลุงทิศก็สิขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่ขอบคุณครูที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศวันดอก ครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ครับ